จากตัวเมืองสกลนคร ใช้ถนนสาย 231 มุ่งหน้าขึ้นเขาภูพาน ประมาณ 21 กิโลเมตร จะเห็นป้ายบริเวณด้านขวามือ บอกอนุสรณ์สถานถ้ำเสรีไทย เราก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าเข้าสู่อนุสรณ์สถานถ้ำเสรีไทย ก็จะเป็นถนนลาดยาง ลัดเลี้ยวเคี้ยวคดเข้าไปในหุบเขาภูพาน ระยะทางประมาณ 1.6 กิโลเมตร สองข้างทางมีวิวสวยๆให้เราชม เราอาจจะแวะถ่ายรูปกันก่อนก็ได้วิ่งรถแป๊บเดียวนะครับ ก็ถึงอนุสาวรีย์ขุนพลภูพานเตียงศิริขันธ์หรือพลูโต บริเวณด้านในเป็นลานกว้างจอดรถได้หลายคัน สะดวกแล้วก็สบายสะอาดสะอ้าน มีห้องน้ำไว้บริการแยกออกจากกันระหว่างหญิงกับชายอย่างชัดเจนนะครับ บริเวณสุดลานจอดรถก็จะเป็น อนุสาวรีย์ขุนพลภูพานเตียงศิริขันธ์นะครับ สำหรับภารกิจและคุณูปการของเสรีไทยภูพานนั้น เสรีไทยภูพานเป็นขบวนการลับใต้ดินที่เคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่นผู้รุกราน โดยปฏิบัติภารกิจลับทางทหารด้วยอุดมการณ์แห่งความรักชาติบ้านเมือง ต่อสู้เพื่อเอกราชอธิปไตยที่สมบูรณ์ของชาติไทย มีภารกิจสำคัญคือ การฝึกอาวุธตามยุทธวิธีแบบกองโจร ใช้อาวุธที่ทันสมัยจากกองทัพสัมพันธมิตร เป็นการเคลื่อนไหวแบบลับสุดยอดเพื่อรอวันดีเดย์และหาข่าวการเคลื่อนไหวของทหารญี่ปุ่น และเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสงบลง เสรีไทยภูพานได้มีส่วนในการปลดอาวุธทหารญี่ปุ่น และได้เข้าร่วมพิธีสวนสนามกับพลพรรคเสรีไทยทั่วประเทศที่ถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานคร ต่อหน้าท่านปรีดีพนมยงค์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในเวลานั้น กล่าวได้ว่าเสรีไทยภูพานมีคุณูปการสำคัญทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้สงคราม และสามารถรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไทยไว้ได้ นอกจากนี้พลพรรคเสรีไทยภูพานส่วนหนึ่ง ได้มีส่วนสนับสนุนขบวนการกู้ชาติในลาวและเวียดนาม ด้วยการช่วยฝึกอาวุธและจัดส่งอาวุธเหลือจากงานเสรีไทยไปให้ ขบวนการเสรีไทยภูพานภายใต้การนำของขุนพลภูพาน เตียงศิริขันธ์มีสมาชิกระดับแกนนำที่สำคัญได้แก่ นายสนิทประสิทธิพันธ์ นายสวัสดิ์ตราชู นายสหัสกาญจนพังคะ นายพินัยแสงพันธ์ นายละเอียดเอี่ยมอภิวาธนสิริ นายธนงเกศรมาลา นายสุพันธ์สิริขันธ์ เรืออากาศโทพีระสิริขันธ์ นายสวัสดิ์ตาชู นายครองจันดาวงศ์ นายเรวัตชื่นสำราญ นายสำเริงสิงหวาระ นายเขียนงันลาโสม ร้อยตรีเสรีนวลมณี ศาสตราจารย์วิสุทธิ์บุษยกุล นายอาคมพรหมสาขาณสกลนคร นอกจากนี้ยังมีเสรีไทยที่เป็นนักเรียนนอกปฏิบัติงานเป็นส่วนหนึ่งของแกนนำเสรีไทยภูพานได้แก่ นายกฤษ โตสยานนท์ นายอำนวย ภูลพิพัฒน์ นายกระจ่างตุลารักษ์ นายฉลองปึงตระกูล นายประเสริฐปทุมมานนท์เป็นต้น และบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ขุนพลภูพานเตียง ศิริขันธ์ ยังมีเรื่องเล่าเรื่องราวมากมายสลักลงบนแผ่นหินให้พวกเราได้อ่านและศึกษาโดยรอบ หากท่านมีความประสงค์จะไปชมถ้ำเสรีไทย ก็สามารถเดินเท้าไปได้ตามเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังอนุสาวรีย์ขุนพลภูพานเตียง ศิริขันธ์ โดยใช้ระยะทางประมาณ 800 เมตร ก็จะถึงบริเวณถ้ำเสรีไทย